รายงานผลการดำเนินงานห้วงเดือนมกราคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสุไหงปาดี ดำเนินโครงการกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมาย โดยแต่ละโครงการมีความสอดคล้องกับข้อสั่งการ และแนวทางปฏิบัติของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบดังนี้ ข้อสั่งการที่ 1 ให้นำนโยบายด้านการศึกษาของคณะรัฐมนตรีที่แถลงต่อรัฐสภา และนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ไปดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม Action Plan วันที่ 9 มกราคม 2567 สกร.อำเภอสุไหงปาดี ดำเนินการจัดกิจกรรม สกร.ส่งความสุขให้น้องประจำปี พ.ศ. 2567 โดยมีกิจกรรมวาดภาพระบายสี ลูกโป่งแฟนซี และการเล่านิทานให้เด็กๆ เพื่อส่งต่อความสุขจากพี่สู่น้องทั่วประเทศ ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษ หน่วยบริการอำเภอสุไหงปาดี ตำบลปะลุรู วันที่ 18 ถึง 26 มกราคม 2567 สกร.ตำบลสุไหงปาดี จัดกลุ่มอาชีพ รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตร การทำชุดขันหมากอิสลาม ณ ศาลาอเนกประสงค์ บ้านไอโกบู หมู่ 1 ตำบลสุไหงปาดี วันที่ 18 ถึง 29 มกราคม 2567 สกร.ตำบลสากอ จัดกลุ่มอาชีพ รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตร การทำผลิตภัณฑ์จากต้นกกสามเหลี่ยม ณ หมู่ 4 บ้านบางโงมาแย ตำบลสากอ วันที่ 17 มกราคม 2567 ดำเนินโครงการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ และพัฒนาศักยภาพนักศึกษาสกร.อำเภอสุไหงปาดี ประจำปีงบประมาณ 2567 ได้รับเกียรติจากนายสายุธี สมานธรรมกุล ศิษย์เก่าสกร.อำเภอสุไหงปาดี เป็นวิทยากรบรรยาย หัวข้อเรื่อง แรงบันดาลใจ และประสบการณ์ที่ดีให้กับน้องๆ ในโครงการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ และพัฒนาศักยภาพนักศึกษาสกร.อำเภอสุไหงปาดี โดยมีนายพงษ์เพชร มากเกื้อ นายอำเภอสุไหงปาดี เป็นประธานในพิธีเปิด ณ หอประชุมฉัตรวาริน ที่ว่าการอำเภอสุไหงปาดี วันที่ 23 ถึง 26 มกราคม 2567 ดำเนินโครงการค่ายลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน สกร.อำเภอสุไหงปาดี ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ สกร.ตำบลริโก เพื่อสร้างจิตสำนึก จิตอาสา และสร้างความมีส่วนร่วม เพื่อสร้างประโยชน์ต่อสังคม และเพื่อสร้างทักษะชีวิต และเผยแพร่กิจการลูกเสือ วันที่ 30 ถึง 31 มกราคม 2567 สกร.อำเภอสุไหงปาดี ดำเนินการจัดโครงการเสริมเติมความรู้ศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ให้กับผู้เรียนทั้ง 3 ระดับ โดยมีกลุ่มเป้าหมาย นักศึกษาขั้นพื้นฐานที่สำเร็จการศึกษาในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ณ ห้องประชุมสกร.อำเภอสุไหงปาดี และสกร.ตำบลปะลุรู อำเภอสุไหงปาดี ข้อสั่งการที่ 3 น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ วันที่ 19 มกราคม 2567 สกร.อำเภอสุไหงปดี มอบผลผลิตทางการเกษตรที่ได้ปลูกไว้ในบริเวณสกร.ตำบลปะลุรู ให้กับคุณครู ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านละหาร ตำบลปะลุรู ข้อสั่งการที่ 4 ให้ร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อม และมุ่งสู่การใช้พลังงานสะอาด วันที่ 23 มกราคม 2567 สกร.อำเภอสุไหงปดี ทำกิจกรรมจิตอาสาเก็บขยะ พัฒนาชายหาด นราน่าอยู่ เนื่องในวันสถาปนายุวกาชาดไทย 102 ปียุวกาชาดไทย ประจำปี 2567 ณ หาดนราทัศน์ อำเภอเมืองนราธิวาส สั่งการที่ 5 ส่งเสริมการอ่านอย่างเป็นกระบวนการ โดยครูต้องเป็นต้นแบบในการรักการอ่าน วันที่ 31 มกราคม 2567 สกร.อำเภอสุไหงปดี จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เพื่อให้ผู้เรียนสนใจในการอ่าน และเกิดนิสัยรักการอ่าน เช่น การเล่านิทาน การตอบปัญหาจากหนังสือ การทบทวนความรู้ การนำความรู้จากที่อ่านไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยครูต้องเป็นต้นแบบ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอสุไหงปดี